สวัสดีจ้าพี่น้อง ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง กะทิซอกราวเขยไทยสะใภ้เยอรมันเด้อพี่น้องเด้อ กะทิเอาแตงกวาไทยบ้านเองมาให้ พ่อปลูกเนาะ นี่ กำลังหน่วยเต็มเลยพี่น้อง ดูสินี่ โอ้ แกเลี้ยงดีเนาะ ดูอะ ออกผลผลิตนี่ มีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่เลยพี่น้อง กำลังงามเลยดูสิ นี่ แตงกวา มันมาอยู่บ้านนี่มันคือมีหนามเนาะ นี่ที่เอามาให้เขาปลูก ปลูกใส่กระถางได้พี่น้องนี่ ขนาดปลูกใส่กระถางก็ยังงามเนาะ ดูสินี่ ลูกงามๆ ลูกใหญ่ๆ โอ้ นู่น เห็นไหม สวยเนาะ ขนาดปลูกใส่กระถางก็ยังงามเนาะพี่น้อง ดูสิ แตงกวา นี่ ต้นใหญ่ๆ มีพริกด้วย นี่พ่อเขาจะปลูกใส่กระถางเรียงไว้แบบนี้เนาะ นี่มะเขือเทศ ท่านี้ก็เป็นซูกินี่เนาะ ซูกินี่สายพันธุ์อะไรดูลายๆ นี่ นี่งามเนาะพี่น้อง เพราะว่ากระถางเบอร์ใหญ่เนาะ ดินเขาดีเนาะ เขาดูแลดี อันนี้น่าจะเป็นต้น ต้นอะไรอ่ะ ไม่ใช่ต้นพริกนะพี่น้อง ปาปริก้า นี่ดอกดาวเรืองไทยบ้านเองนะ อันนี้ก็มะเขือเทศนะ สวยๆ เลยพี่น้อง บรรยากาศดีมากเนาะนี่ บรรยากาศประมาณ 1 โมงเช้าตอนนี้เนาะ 1 โมงเช้าพี่น้องจ๋า อู้ แตงลูกนี่ใหญ่เสร็จ นี่ปลูกในกระถางก็งามเลยพี่น้องเนี่ย ดูสินี่ โอ้ ลูกใหญ่มาก ดูอ่ะ อุ้ย เท่าฝ่ามือกะทิเลยพี่น้องจ๋า ดูต้นเดียว หน่วยหลายดีเนาะ อันนี้ก็หน่วยใหญ่นี่ แตงกวาบ้านเองพี่น้อง นี่ลูกสวยเนาะ มะเขือเทศก็กำลังรกเลยเนาะ ดูสิ ปลูกอะไรก็งามเนาะ เพราะนี่ อันนี้ก็ต้นใหญ่ดีจังเนาะนี่ ดูสิพี่น้องจ๋านี่ สะออนเนาะ เขาปลูกเรียงไว้สวยงามเลยเด้ ดูสิ เออ อันนี้เป็นมุม หลังบ้านเนาะ เป็นมุมหลังบ้าน โอ้สวยมากเลยดู ดอกดาวเรืองไทยบ้านเองเลยนี่ ยังงามขนาดนี้เอา เรียงใส่กระถาง นี่กำลังโผล่ หน่วยมาอีกเยอะแยะเลยนี่ ลูกอ่อนๆน้อยๆนี่ รัดยอดออกมาใหม่เนาะพี่น้อง สวยงามตามท้องเรื่องเนาะดูสิ ฟังเสียงนก ตอนเช้าๆ วันนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตาม ช่องกะทิดาเดี๋ยวไปทำอะไรก็จะมา อัปเดตให้ได้ชมกันเรื่อยๆเนาะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ